สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ขบวนการดิ้นข่มขู่พยาน เต้าข่าวพยานถอนตัว ฝ่ายจำเลยโดยทีมทนายแพงแต่ห่วย หวังโหนหาแสง ออกมาทำทีให้ความรู้กฎหมาย ลักษณะพยาน เน้นเน้นรัวเบิกความเท็จติดคุกนะ ถอนตัวทันนะ แม้จะแถแถแถ นาดันดานว่าเป็นการให้ความรู้ปกติ แต่หลุดปากมาว่าทีมเรา หมายถึงทีมจำเลยกับเราเป็นพวกเดียวกัน ย่อมชี้เจตนาว่ามีจุดประสงค์ขู่ฝ่ายโจทก์และเมื่อเห็นพวกสมุนไพรยูทูบเบอร์ทั้งหลาย พากันยกหาง ติดตาม เอาไปเล่าต่อ ราวกับเป็นทนายหลักที่จำเลยเลือกเฟ้นไว้ใจ ให้ทำคดี โดยลืมไปว่าเคยเทกันมารอบหนึ่งแล้ว แต่กลับมาเลียปากกันใหม่ หมาโหยกระดูกฉันใด คนเหล่านี้ก็โหยแสงฉันนั้น หลักการไม่ค่อยมีใครสนใจฟัง ขี้ปากแพงแต่ห่วย มาเล่นมุกเลียดากจำเลยอีกรอบ ยอดพุ่งเวยเฮยไหลมันเช้าเย็น วันหยุดเพิ่มรอบดึก พอชักว่าวติดลมบนแล้ว ลำดับต่อก็เต้าข่าวว่า มีคนไลน์มาบอกว่ามีพยานถอนตัวแล้ว แหม แล้วไอ้แพงแต่ห่วย ก็เอามาตีข่าว นางเห็ดสดก็เอาไปต่อยอด เล่าเป็นตุเป็นตะ มีพยานถอนตัวแล้วเว้ย จำเลยเฮกันใหญ่ บอกว่ามีข่าวดี เวรกรรมจริงๆ นี่มันวิธีสู้คดีของแพงแต่ห่วยชิมิ ถึงแพ้กล่าวกูด 3 คดีซ้อน บางคดีลูกความทนจ่ายไปไหม แอบไปตกลงกับเจ้าทุกข์เองซะงั้น ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นึกว่าคนอื่นโง่รู้ไม่ทันพวกมัน ไอ้9 บาททำไปได้ ทนดูได้หน่อยเนี่ยนะก็เลยออก ระวังโดน FB ลงโทษข้อหาข่มขู่นะครับ ตอนพาลูกความไปศาลคงสอนให้ลูกความไขว้นิ้วแล้วสาบาน หรือให้เอาถ่านแอบเคี้ยวในห้องน้ำแน่นอนถึงได้แพ้หูตูบ3 คดีรวด ฝั่งตัวเองเตรียมพยานให้ดีเหอะไปโกหกต่อหน้าศาลบันเทิงกว่าอีกนะ อ๋อทนายก็ถามลูกความด้วย อะไรที่ยังไม่บอกอ่ะน่าเป็นห่วงกว่าเยอะทำมาเป็นเฮว่าพยานถอนตัว ฮ่าฮ่าฮ่า ลุ้นให้เขารับร่วมทีมก่อนเถอะค่ะว่าไหม จะอดทนอยู่ได้ยังไงยูทูบเบอร์บ้านนอกก๊อกแก๊ก ยังมีรายได้จากการเลียเป็นกอบเป็นกำ เว็บเลยต้องออกมาสวมรอยเลียเพื่อยอดวิวใครเชิญใครใช้เดี๋ยวก็รู้กันในวันที่ 30ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า ตลกมากเลยไอ้มุกมีคนไลน์มาบอกว่ามีพยานถอนตัว มันเหมือนมุกเว็บๆกล่องดำแล้วโกหกว่า FC ค้นมาให้ที่จริงไม่รู้ไปค้นทะเบียนราษฎร์ของใครเขามา สงสัยจะจำและเลียนแบบคุณหลันค่ะ เรื่องที่มีคนปาหลักฐานสารพัดมาให้ ทั้งเรื่องไม้จับ ทั้งเรื่องโกงแชร์ ทั้งเรื่องบางคนรับเงินสองทางกากาก ป้าบูหลันได้แสดงความคิดเห็นต่อว่า นี่บอกเลยนะว่าตอนแรกตะขิดตะขวงใจที่จะช่วยฝ่ายผู้สูญเสียเพราะเคยช่วยจำเลยมาก่อนทั้งยังติดที่ผลชันสูตรแต่พอเห็นสันดานจำเลยเห็นวิธีการที่จำเลยและคนรอบข้างใช้ในการสู้คดีแล้ว อีฉันตัดสินใจ ถกสิ้นลุยอะไรทำได้ทำเต็มกำลังให้มันรู้ไปว่าข้อเท็จจริงความจริงความจริงใจสู้แบบลูกผู้ชาย จับให้พวกสารเลว ชอบตรงถกสิ้นลุยมีความสุขตรงที่ป้าบอกทำเต็มกำลังคิดไม่ผิดที่ชอบป้า เจ๊จัดให้สุดเลยครับคืนความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่นะครับ ไอ้บักหัวล้านสมกีบมันดีแต่เห่าครับ สาธุค่ะป้าขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ฝ่าฟันอุปสรรคใดๆในการช่วยคดีของน้องให้ตลอดรอดฝั่ง FC น้ำตาจะไหล ป้าบุหลันได้แสดงความคิดเห็นต่อว่า FC จำเลยมีแต่คิดอะไรที่ตื้นๆไม่รู้กระบวนการที่แท้จริงในการพิจารณาคดีคิดว่าแค่เอาไลฟ์ไปถามในศาลก็จะทำให้คดีพลิก เด็กน้อยเอ๋ย ป้าบุหลันหยิบยกเอาคอมเมนต์ของ FC นายชัยพลที่มีการคอมเมนต์ที่บอกว่า ถ้าทนายลุงซักพยานเช่นตาชาญที่พูดว่าคนร้ายอยู่ในบ้านซักมาหน้าข่าวว่าที่พูดว่าผมและผู้หญิงสองคนน่ะรู้ดีว่าใครทำและถามแม่น้องว่าที่พูดว่าถ้าลุงโดนเธอจะเป็นพยานให้ ทั้งหมดนี้พูดจริงใช่ไหม คืออะไร อธิบายมา คิดดูสิว่าสามคนนี้จะตอบอย่างไร ดูไม่จืดแน่ครับ และ FC นายชัยพลมาตอบคอมเมนต์นี้ว่าใช่ครับถ้าทนายลุงพลเอาข้อมูลนี้ไปใช้จะมีประโยชน์ต่อคดีมากๆฝั่งแม่น้องชมพู่ จึงได้มีการคอมเมนต์บอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าการซักพยานมันไม่ได้ซักกันแบบนี้นะคะ ของตาชาญคนร้ายอยู่ในบ้านตาชาญแกจะตอบว่าหมายถึงน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านในละแวกบ้านส่วนของน้าแต่คำพูดจริงๆไม่น่าจะรู้ดีว่าใครทำแต่คนในครอบครัวรู้ดีที่สุด น้าแต่จะตอบว่าหมายถึงใครรู้ว่าใครเป็นยังไงใครพูดอะไรไม่ตรงความจริงใครแสดงละครตบตารู้มาจากความคุ้นชินของคนในครอบครัว ไม่ได้รู้ว่าใครพาเด็กไปทำอะไรยังไง นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องไปค้นหา ในวันที่30และวันต่อๆของการสืบพยาน ส่วนสาวิตรีจะตอบว่าเพราะในตอนต้นเธอไม่ได้คิดสงสัยแต่เมื่อได้รู้สำนวนการสืบสวนเห็นหลักฐานทั้งหมดเธอก็เริ่มไม่แน่ใจ แต่ยังไงสาวิตรีก็ต้องเป็นพยานให้กับจำเลยตามข้อเท็จจริงที่ไปตรวจ GPS กันตรงนั้นปฏิเสธไม่ได้ หรือว่าคอมเมนต์นี้จะเป็นป้าบุหลันนะคะที่ไปคอมเมนต์ตอบกับทางฝั่ง FC นายชัยพล และชาวโซเชียลถัดมา ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นด้วย โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า จากชื่อสำราญนี่น่าจะไม่น้อยแล้วนะคะ แต่ยังคิดไม่ได้ ป้าบุหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า อีฉันเหนื่อยจะสอนมวยพวกมัน รู้แต่ว่าพวยแต่น้ำตาแตกแน่ๆ แค่นักเขียนแก่เป็นผู้ช่วยป้ายแถวของทนายตั้มยังเด็ดสารตีขนาดนี้ ถ้าได้ทนายไว้ทั้งทีมจะเจ๋งขนาดไหน สายไปแล้วพวกลิงได้แก้ว ไม่รู้จักรักษาไว้ มันคงจะสำนึกน้ำตาตกในตั้งแต่ครั้งแรก ที่เจอขบวนชวนเมียมาถ่ายคลิปแล้วล่ะค่ะ การันตีผลงาน 3 คดีรวด ไม่รวมของยูทูบเบอร์เชียงรายอีกนั่นก็แพ้ แล้วที่ไม่มีข่าวจะอีกเท่าไหร่ ถูกของป้ายาน เขาจะโชว์กล่องดำหรือครับ อุ๊ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น นึกว่าจะมีของแพงแต่ห่วย พวกยูทูบเบอร์มันเกาะกระแสหาแดก ยังพอรับได้นะว่า เขาดิ้นรนหาเงิน เลี้ยงครอบครัว แต่ระดับสมเกิบมีหน้าที่การงานที่ผู้คนเขาให้เกียรติทำไมถึงลดตัวลงมาทำถึงขนาดนี้ได้นะ ไม่อายสังคมมั่งเหรอ อะไรไม่เท่าขนาดเขาเทแล้วยังเสนอหน้าเข้ามาอีก อายแทนจังเลยค่ะ